ครับ สวัสดีครับพี่น้อง สุขุสุคนสุหม่องสุบ่อนครับ ที่กำลังติดตามรับชมคลิปของอนันต์ครับ มื้อนี้กับพ่อแม่เอื้อยน้องมาเบิ่งเอางัวคือเก่านะครับเนาะ มาเบิ่งเอางัว มาเลือกเอางัวไปเลี้ยงครับ ท่านพี่น้องอยากได้งัวไปเลี้ยงเด้อครับเด้อ หาบ่ได้พ้อ ซอกบ่ทันได้เห็นครับ ก็ลองมาเบิ่งคลิปนี้เบิ่งนะคะ เห็นแล้วมักอยากได้ครับ พิกัดครับ บ้านกกอก ตำบลบัวมาศ อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามครับ คลิปนี้ครับ งัวที่เห็นอยู่นี่เป็นงัวหมอลำสงัดเด้อครับเด้อ ครับ อีกนี่ครับ งัวเป็นแม่ท้องแม่ม่านหลายตัวครับ หลายคู่หลายคู่หลายตัวเด้อครับเด้อ มื้อนี้งัวสาวก็มี แม่ลูกก็มี เห็นนะครับ แม่ลูกงามๆก็มีนะครับเนาะ สาวหนาๆจังซี่ครับนี่ นี่ อู้ อัญญะมีครับ เอา บาดนี้กะสิพาไล่เบิ่งราคาแหละครับ บาดนี้ หมอลำสงัดเพิ่นกำลังเลี้ยงงัวอยู่นะครับเนาะ พาพี่น้องไล่เบิ่งราคา นี่ครับ แดงๆ ย่นๆจังซี่ครับนี่ จักบาทเนาะครับเนาะ คุณหมอลำสงัดครับ นี่ครับหมอลำครับ ครับ สวัสดีครับหมอลำครับ
ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีคุณนัน สวัสดีพี่น้องป้องปาย ภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคกลาง ภาคอีสาน กำลังติดตามช่องอนันต์นะครับ สวัสดี FC ของคอกหมอลำนะครับ EP นี้นะครับ ลดแลกแจกแถม
โอ้
นะครับ มีแต่เด็ดๆนะครับ
ลดราคาเลย
ลดราคานะครับ โปรโมชั่นก็เดี๋ยวเบิ่งไปตามตัว
ครับ
ครับ
สิบอกเป็นรายๆตัวไป
บอกได้
ว่าตัวไป ตัวใดสิแถมอีหยัง
แม่นครับ
มื้อนี้ก็บ่สิเป็นแม่ม่าน บ่สิเป็นแม่ลูกงามๆเนาะ
ครับ
ใหญ่ๆหนา ลดราคาเลยแม่นบ่คลิปนี้
ลดราคาครับ
เอาครับ ไปไล่เบิ่ง
ครับ
เฮาไล่จากทางไหนก่อนครับ
ไล่จากต้น
แม่ใหญ่ๆพุ้นเนาะ
แม่ใหญ่ๆครับ
ไปพี่น้องครับ ไปเบิ่งพร้อมๆกันครับ ครับพี่น้องครับ มาเบิ่งกันโตแรกเลยเนาะครับ เป็นงัวแม่ม่านแม่ท้องแม่บักนี้ครับนี่ ราคาใดเนาะครับ แม่แรกนี่
ราคา 29,000 ครับ
โอ้ นี่ 29,000 เด้ครับนี่ สูงหลายปานใดเนาะครับ
สูง 145 บวกครับ
สูง 145 บวกแน่นอนครับ 29,000 ว่าติ
ครับ
โอ้ ถืกอยู่นี่เนาะ เนี่ยพี่น้องเบิ่งหัวหนานูนตุนดี หนอกตั้งโจโก้ครับ ขาตรง หนอกตรงขา ขาเหยียดขาซื่อ น้ำไต้น้ำลาง พุ้นน่ะพี่น้อง นมก็ดี ยืนก็งาม บั้นท้ายนี่สูงอยู่เท่าไหร่ครับ
145
145 เห็นแน่นอนครับ
เห็นครับ
เป็นงัวท้องที่ใด
ท้องที่สองครับ ท้องกับพ่อ TF31 ครับ
เป็นงัวท้องสองกับ KF31
ครับ
โอ้ พี่น้อง 29,000 นี่ครับ พี่น้องสิได้งัวแม่นี่ไปเลยเด้อครับเด้อ มาเบิ่งโคนหางติเลยครับ บัดพุ้นน่ะ นมก็ดี คอแข้งขาดีงามเด้อคุณแม่นี่เนาะ นี่ครับเพิ่นการยืนการเชิดการเบิด นะครับพี่น้อง 29,000ออกสีแดงเรื่อยๆเนาะ
ครับ
หรือสีเม็ดเข่าบรรทวา
มีเขาแจ้
นี่นะครับพี่น้อง พอเชียงขาดีด้วยครับเด้อโพนเลิกดี นี่ครับ29,000นี่ ตัวนี้มีแนวแจกแนวแถมบ่ครับ
ตัวนี้บ่ทันมีครับ
ตัวนี้เพิ่นมีเนาะ
แม่นครับ
เอาแต่ว่าราคา29,000นี่เฮาต่อได้อีกบ่
ต่อรองได้ครับแม่นครับ
โอ้ยังต่อรองได้อีก
งัวทุกตัวต่อรองได้ครับ
พี่น้อง
บางตัวก็สิมีโปรแถม
ต่อรองได้อีกมันดีหม่องนี้เด้เนาะ
ครับ
เนี่ย ต่อรองได้อีกไหมส่งให้พร้อมจักเท่าไหร่ระยะส่งอ่ะ
คือคอกบ่ล้ำนะครับคุณนั้นส่งฟรีให้พี่น้องทั่วภาคอีสานแต่ว่าภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางนี่ ก็คือราคาคุยกันอีกเทื่อนึงบ่ได้ส่งฟรีฮอดคอกเนาะภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางแต่ว่าก็ไปส่งคือเก่า
สำหรับ ภาคอีสานเด้อครับเด้อดีหม่องเพิ่นส่งฟรีให้เนาะ
แม่นครับ ครับ
นี่ครับราคานี่ส่งฟรีให้พร้อมต่อรองได้อีกเอ้า
ครับ
เป็นตะเลี่ยงมาเบิ่งเบอร์ที่2ครับเบอร์ที่2นี่ราคาเปิดไว้หลายปานใดครับ
เปิดไว้ 25,000 ครับ
เบอร์ที่2นี่เปิดราคาไว้ 25,000 เป็นงัวแม่ม่านแม่ท้องจักเดือนครับ
7 เดือนกว่าเลยครับ
โอ้ตัวนี้ท้องอยู่7 เดือน
ครับ
บ้านนี้ท้องกับพ่อใด
ท้องกับพ่อวีโก้2 ล้านครับ
โอ้ตัวนี้กับวีโก้2 ล้าน
ครับ
ลูกในท้องเพิ่นนี่ตัวที่เท่าใด
เป็นตัวที่2เลยครับ
พี่น้องสิได้ไปนี่เป็นตัวที่2เนาะ
ครับ
ความสูงนี่สูงหลายปานใดเนาะครับ
ความสูง 145 ครับ
ความสูง145เอ้าพี่น้อง
ครับ
29,000
25,000
25,000แม่นบ่
25,000 ครับ
25,000พี่น้องสิได้งัวแม่นี่ไปเลี้ยงครับนี่เครื่องดำปื้อๆครับ
ครับ
นมคอด้วยครับเด้อ นี่ครับนี่ แล้วเบิ่งด้านนี้ครับขาติดโบสเต็ม ลูกในท้องเพิ่นนี่เป็นตัวที่เท่าใดครับ
เป็นตัวที่2ครับ
ลูกในท้องนี่เป็นตัวที่2เพิ่นเด้ครับเด้นี่
ครับ
ก็เป็นงัวเท่าโบสอีกตัวนึงเนาะ
แม่นครับ
กะ พี่น้องสนใจกับเบอร์โทรนี่ล่ะโทรมาครับราคามันถูกดี แต่ว่าท้องนี่รับประกันแน่นอน
รับประกันท้องครับ
ตัวนี้มีแนวแถมแนวแจกบ่ครับ
ยังครับ
ตัวนี้เพิ่นมี
ครับ
พี่น้องเบิ่งอยู่อยากได้ก็โทรมาเด้อครับเด้อ นี่ครับหน้าตา แล้วพี่น้องคอขาก็เหยียดก็ซื้อดีอยู่ดอก นี่ครับน้ำแต้มล่างก็เห็น พุ่น ย้อนอ่อนต้นเนาะคอขาเล็บก็ถือว่าตรง
ครับ
นี่คือเบอร์ที่2เนาะ
เบอร์2ครับ
บาดนี้มาเบิ่งเบอร์ที่3เด้อครับเด้อบาดเนี่ย นี่ครับเบอร์ที่3นี่แม่บักใหญ่เด้อครับบาดเนี่ย แม่ใหญ่สูงหลายเลยครับแม่นี่
สูง150บวก155พุ่นล่ะครับ
155ครับประกันได้กันได้หมองนี้ครับแม่นี่สูง155เป็นงัวโครงสร้างใหญ่
ครับ ครับ
ท้องกับพ่อได้จักเดือนครับ
ท้องก็พอนิ้วสติง4 เดือนกว่าครับ
ตัวนี้ท้องกับพ่อนิวสติง4 เดือนกว่า
ครับ
ท้องที่ใดเพิ่นเนาะในท้องนี่
ท้องตัวที่สองครับ
พี่น้อง ตัวที่สองไปลุ้นเอาเด้อครับ ในท้องนี่ล่ะ จักจะเพศใด เพศแม่หรือเพศผู้
ตัวนี้
สีแดง สีแหล่ สีขาว สีดำ พันหูเนาะ
ตัวนี้ก็ส่งฟรีให้พี่น้อง แต่ว่าก็ส่งค่ารถให้พี่น้องอีกเด้
บัดนี้ราคาเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ 29,000
29,000
ส่งค่ารถให้พี่น้องอีก 1,100
29,000 นี่ต่อรองได้ แล้วก็ส่งค่ารถอีก 1,000 ตัวนี้มีแถมครับ
ครับ
เบอร์ที่ 3 นี่มีแถม คือส่งค่ารถให้พี่น้องอีก 1,100
ครับ
นี่ โอ้ เป็นการออกค่ารถซอยพี่น้องอีกเนาะ
ครับ
ใหญ่สูงเด้อครับเด้อ แม่นี่สูง
แต่ว่าพี่น้องก็สิงงเนาะ ไปส่งค่ารถบ่ได้ออกค่ารถ แต่ว่าส่งค่ารถก็คือ
ให้แถมละ
แถมเงินให้พี่น้อง เว้าง่ายๆ
ว่ามันก็แถมนะพี่น้อง
ครับ
นี่เด้อครับเด้อ โอ้ ใหญ่อาลาดดี คอแข้งขาก็ถือว่าเปิ้นขาใหญ่ ลำตัวยาว หูนี่ก็เลยปากมาหน่อยนึงเนาะครับเนาะ นี่ ด้านหน้าด้านตาเพิ่นเนาะครับเนาะ นี่ สีนี่แดงคัก แม่นี่เนาะ
ครับ
นี่คือเบอร์ที่ 3 ครับ ต่อมา มาเบิ่งเบอร์ที่ 4 พี่น้องบัด เบอร์ที่ 4 นี่แม่งัวขาวครับ เป็นชุดแม่ลูกเด้อพี่น้อง
ครับ
งัวขาวแต่ว่าให้ลูกแดงแดงครับพี่น้อง แล้วเบิ่ง เนี่ยครับ แม่เพิ่น เดี๋ยวสิพาเบิ่งลูก สีขาวจูนพูนครับพี่น้อง แม่เพิ่น นี่ นี่บ่ลูกสาว
ครับ
ลูกสาวนี่เทิงหนาเทิงแดงเทิงซ้ำพุ้นน่ะ อันลูกสาวเพิ่นนี่เป็นลูกพ่อใดครับ
ลูกของพ่อ KF31 ครับ
ตัวนี้ลูกสาว KF31
ครับ
อายุอานามนี่ได้จักเดือนแล้วเนาะ
5 เดือนครับ
อายุได้ 5 เดือน
ครับ
แม่ทันขึ้นทันทับไป
แม่ผสมไว้แล้วผ่านรอบครับ
แม่ผสมผ่านหนึ่งรอบ
ครับ
ผสมกับอิหยังไว้ครับ
ผสมกับ CY133 ไว้ครับ
แม่ผสม CY133
ครับ
เบอร์ที่ 4 ชุดแม่ลูกนี่ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาเปิดอยู่ 39,000 ครับ
39,000
ครับ
โอ้ ลูกงามๆนี่บ่ครับ
ครับ
ปื๊ด เอาแง่ดากลูกมาเบิ่งครับ ครับ ผู้ใดทันก็ทันแหละครับบัดนี้ เบิ่ง 39,000 ลูกสาวเพิ่นยังไม่หลังยังร่องอยู่ตัวนี้แม่
ครับ
ตัวนี้มีแนวแถมบ่ครับ
แถม 500 ครับ ค่าอาหาร
ตัวนี้ เอาพี่น้อง 39,000 นี่ ให้ค่าอาหารอีก 500 บาท
ครับ
คมนี่เด้อครับเด้อ นี่ครับ แดงจัดจ้าน แหม บ่เอาจังซี่ก็จักสิเลือกจังใดเนาะ
ครับ
ผู้ซื้อก็ได้เนาะ ผู้ที่หางัวไปเลี้ยงเด้อครับ มันงามอีหลีเด้อครับ ลูกสาวเพิ่นน่ะ 39,000ครับนี่ผูกข้อไว้ บ่ผูกเพิ่นก็บ่อยู่นำแม่เนาะเบิ่งบั้นท้ายครับ เปิดตุ้นตูนนุ่นๆสดๆครับแม่ออกสีขาวจูนพูน แม่สูงหลายปานใดครับแม่นี่
แม่สูงประมาณ140
40ไปปลายน้อยๆไปเลยเนาะ
ครับ
บั้นท้ายลูกมึงตีครับขาเนี่ยโอ้ยืนงามเลยครับเด้อนี่39,000ครับโคมนี่เพื่อได้ไปนี่เด็ดเลยครับ ถือว่าถือนะครับนี่ ลูกเด็ดๆแบบนี้เนาะ นี่คือเบอร์ที่4เนาะ
ครับ
ต่อมาเบอร์ที่5ครับ
เบอร์ที่5กับ6เป็นแม่สาวครับ
เป็นงัวแม่สาวเปิดราคาได้ครับ
เปิดราคาอยู่18ครับ
18
แม่นครับ
18,000ครับพี่น้องได้แม่นี่ไปเลี้ยงครับเอาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกอายุหลายปานใดเลยครับนี่
อายุ15 16เดือนครับ
18,000ครับอายุประมาณ 15 16เดือนความสูงครับ
ครับ ความสูง136 37อยู่ครับ
อยู่วางนี่ความสูง136
ครับ
37แม่นี่เด้อครับข้อหนาหนาเลยครับนี่เบิ่งข้อพุ่นนะครับเนาะ ข้อย่นๆหนาๆมาเบิ่งคอเบิ่งขาเบิ่งเล็บครับพุ่นน่ะ ไหลยาวๆมาเบิ่งน้ำใต้น้ำล่าง น้องมือถือว่าดีเด้อพี่น้องเด้อนี่ขาก็เหยียดก็ พอเบิ่งเนาะสีแดงพอดี
ลูกCY096ครับ
โอ้
มีใบครับ
ตัวนี้ลูกCY096ติ
แม่นครับ
แต่ว่าห้อยหูบาดบาดเนาะ
ครับ
หูด้านขวาครับ ปลายหูบาดออกตัดออกไปนั่น เอาก็ถือว่าราคาดี พี่น้องเบิ่งอยู่อยากได้ก็โทรมาครับนี่ บ่แม่นงูห่างเลยครับตัวนี้สวยเลยตัวนี้เนาะ
งามครับหน้าตาก็งามครับ
สวยจัดเลยเด้
ยาวครับ
อ้วนขึ้นมานี่อู้แห่งคักเด้นี่ เบอร์ต่อไปครับเบอร์ที่6
เบอร์ที่6ครับ
เบอร์ที่6สีเหลืองเม็ดเขาเนี่ยครับพี่น้องท้องเฮ้อสาวครับนี่
เป็นงัวสาวพร้อมผสมครับ
เป็นงัวสาวพร้อมผสม
ครับ
ราคาเปิดไว้หลายปานใดครับ
17,000ครับ
17,000
ครับ
เบอร์ที่6 17,000ครับสาวพร้อมผสมความสูงครับแม่นี่
137 38ครับ
137 38นี่วัดเห็นแน่นอนเนาะ
เห็นแน่นอนครับ
มาเบิ่งหน้าตาครับ หน้าตาออกสี แข้งขานี่ก็ถือว่าตรงเด้เนาะ
ตรงดีครับ
แข้งขาตรงดีข้อก็หนาใช้ได้ นี่ครับ สูงกะ นี่แหละเนาะ เอา บอกราคาไปก่อนครับนี่
17,000ครับ
17,000
ครับ 17,000 18,000
เอา ตัวบังหัน18,000ตัวนี้17,000อันพี่น้องเบิ่งอยู่คันแม่นมัก สองตัวนี้ซื้อห้องกันไปก็ต่อได้หลาย
ต่อได้หลายครับ
แต่ว่าราคานี่ก็พอฟังแล้วเนาะ
ครับ
มีตัวนี้มีแนวแจกแนวแถมบ่
คู่นี้บ่ทันมีครับ
บ่ทันมี
แต่ว่ากันพี่น้องเอาเป็นคู่
มี
กันให้อยู่คือกันครับ
เออเอาเป็นคู่มีของแจกให้คือเก่าเนาะของแถมให้คือเก่าเนาะ
แต่ว่า บ่ทันบอกพี่น้อง
ว่าจะแถมหยัง
ว่าสิแถมหยัง
ไปโทรมาถามเอาโลด
นั่นล่ะครับ
โทรมาถามเอาเนาะ
แม่นครับ
เบอร์ที่ได้เลยเนี่ย
6ครับ
6 ต่อไปเบอร์ที่
เบอร์ 7 ครับ
7 นะครับพี่น้อง เบอร์ที่ 7 ตัวนี้แดงจึ่งขึ่ง โอ้ โคนหางไหม แหม เบอร์ที่ 7 นี่เป็นงัวสาวน้อยๆ อยู่ตัวนี้พี่น้อง
เป็นชุดตั้งฟาร์มครับ แม่ลูก
เป็นแม่ลูกติ
แม่ลูกครับ
ใส่ลูกอ่ะ
อันนี้ลูกชายหล่าครับ
โอ้ เป็นชุดสามตัวบ่
สามตัวครับ
โอ้ พี่น้อง แม่ เบอร์ 7 นี่เป็นชุดแม่ลูกสามตัว
อยู่ทะเบียนราษฎร์เดียวกัน ทะเบียนบ้านเดียวกัน
อยู่ครัวเดียวกัน
ครัวเดียวกัน อันนี้เป็นลูก
ลูกแรก
ลูกแรก อันนี้ลูกตัวที่สอง ลูกตัวที่สามผสมพันธุ์ไว้แล้วครับ
อันแม่เพิ่นทับยังไว้ครับ
ทับไว้ KF68 อันนี้ก็ KF68
อันนี้ลูกสาว KF68 มีใบบ่
มีใบเหมือนครับ ลูกชายหล่ากับ KF68
โอ้ ตระกูล KF เป็นต้นนี่ไหม
ครับ
ครอบครัว KF68 ครับพี่น้อง สามตัว ราคาใดครับ
ราคาเปิดอยู่ 49,000 ครับ
49,000
ครับ
เอาพี่น้องเบิ่งลูกสาวแรกเพิ่นจักเดือนนี่
14 15 เดือนครับ
14 15 เดือนเด้อครับเด้อ สามตัว
ครับ
เบิ่งโคนหาง แดงจึ่งขึ่ง สูงก็น่าจะ 125 บวกแล้วเนาะ
ครับ
ลูกสาวใหญ่เพิ่นเนาะแม่นบ่
ครับ
บัดนี้ไปเบิ่งลูกชายเพิ่นครับบาดนี่ โคนหาง แล้วไปหน้าหลาเร็ว ไป แล้วไปอีก พุ้นน่ะ โอ้ ดินงามเด้พี่น้องนะ
เป็นงัวหนังหลาย เป็น
เออ เป็นงัวหนังหลาย โคนหางใหญ่
สำหรับพี่น้อง
เปิ้นขาใหญ่เพิ่น
พี่น้องเอาไปเป็นชุดตั้งฟาร์มได้ไหม ครับ
มาเบิ่งแม่ แม่สูงหลายปานใดครับ
แม่สูงก็สิสูงประมาณเบียด 140 บวกลบนี่แหละครับ
แม่ทับผ่านรอบไป
ผ่านรอบแล้วครับ
ผ่านหนึ่งรอบ
ครับ
นี่นะครับเด้อ เครื่องดำล่ามนมดี บัดนี้ลูกชายเพิ่นได้จักเดือนแล้วครับ
ลูกชายเพิ่นได้ 5 เดือนครับ
ลูกชายตัวนี้ได้ 5 เดือน นี่พี่น้องงามบ่ เป็นชุดแม่ลูก เป็นแม่ที่ให้งัว งัวแม่ที่ให้ลูกแค่เนี้ย
ครับ
เห็นลูกในท้องนี่น่าจะเป็นตัว
เป็น
ตัวแม่ได้เนาะ
ครับ
เพราะว่าตัวแรกนี่ตัวแม่
ตัวแม่
ตัวสองตัวผู้
ครับ
ตัวที่สามในท้องนี่ก็ตัวแม่
ครับ
ทับ KF ซุมนี้ก็ลูก KF หมดบ่
แม่นครับ
โอ้ตระกูล
เอกสาร
KF ครับ
ครับ
นี่นี่นี่พี่น้องเด้อครับเด้อ โอ้ แข้งขาดี เอา นี่คือเบอร์ที่ 7 บ่
ครับ
มาเบิ่งแม่ด้านนี้นำเนาะครับเนาะ เบิ่งเหลี่ยมนี่นำ นี่ ให้ลูกงามเด้อครับแม่นี่ ในราคา 40,000 เท่าไหร่ก่อน
49,000 ครับ
49,000 เอ้า อันนี้มีแถมบ่ครับ
ชุดนี้คันพี่น้องเอาไปทั้งชุดเลย ให้พี่น้อง 1,100 ครับ
ให้พี่น้อง 1,100 เนาะ
ส่งค่ารถพี่น้อง
เออ ต่อมาเบอร์ที่ 8 ครับ เบอร์ที่ 8 นี่ก็เป็นแม่ลูก
เป็นแม่ลูก ซึ่งแม่ลูกนี่อยากขาดน้ำเลี้ยงแน่ ทั้งแม่ทั้งลูก ซึ่งเจ้าของเก่าเพิ่นแยกลูกมันออกเพื่อสิให้แม่มันเป็นสัดเร็ว อยากให้ลูกมันเซานมเพื่อสิให้แม่มันผสม แต่ว่ามันก็บ่แม่นครับ เพราะว่าเพิ่นแยกเร็วเกินไป
ลูกเลยจ่อย
ลูกเลยจ่อย
แม่ก็จ่อยนำ
เป็นงัวลูกแรกอีกต่างหากครับ
โอ้ย งัวลูกแรก
ครับ
แม่นี่ลูกจักเดือนแล้วครับลูกนี่
ลูกมันสิ 5-6 เดือนครับ
เป็นลูกเพศเมียเนาะ
แม่นครับ
ลูกเพศเมียอายุประมาณ 5-6 เดือน
ครับ
บัดนี้แม่นี่สูงหลายปานใดครับ
คือ 150 บวกลบครับ
โอ้ เห็น 150 บวกลบเนาะ
แม่นครับ
ราคาเขาเปิดส่ำใดครับเนี่ย
29,000 ครับ
ก็ถือว่าราคางามเลยเนาะ
ครับ
29,000 ครับ แม่ลูกลูกแม่ครับพี่น้อง ขาดน้ำเลี้ยงทั้งแม่ทั้งลูก ครับ งัวจังซี่ครับพี่น้อง ไปขุนไปตึงๆ เอานี่ ไปตกไปแต่งเอาจักหน่อยนี่ โอ้ กำไรมาโลดพี่น้อง
เนี่ย ผู้เฒ่าเพิ่นก็ว่าคันเลี้ยงงัวอยากเลี้ยง อยากให้มันได้กำไร เพิ่นว่าให้ซื้องัวจ่อยเลี้ยง
แม่น
ครับ คันจ่อยไปอ้วนแล้วมันราคามันขยับขึ้นเนาะ
สำหรับผู้ที่ไปหากำไรต่อเนาะ
แม่นครับ
ครับ ครับ วันนี้ครับ งัวหมอลำสงัดครับ ว่าสิเป็นชุดแม่ลูก บ่สิเป็นงัวแม่ม่านนี่ลดราคาลงเด้อครับเด้อ
ครับ ทั้งลดทั้งแถม
แม่งานแม่ม่านลดทั้งลดทั้งแถม ทั้งแถม
เบอร์ 8 นี่ก็ส่งค่ารถให้พี่น้องสัก 1,000 ครับ
เอาเบอร์ 8 นี่ก็แถมคือเก่า 1,000
แม่นครับ
นี่ครับ เด็ดเด็ดครับ มักเบอร์ใด ข้องใจเบอร์ใด บ่คักเบอร์ใด โทรมาหาหมอลำสงัดเนาะ
ครับ
ขอเพิ่มเติมเบิ่งรูปอีกเลยเนาะ
ครับ
สุดท้ายท้ายสุดครับ มีหยังอีกบ่ครับ
ก็คือพิกัดเนาะ คุณนั้นเนาะ อยากมาเบิ่งตัวจริง พี่น้องก็มาเบิ่งได้ที่บ้านโคกกอกบัวมาศ ตำบลบัวมาศ อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามนะครับ ช่องทางการติดต่ออีกช่องทางหนึ่งก็ทางเฟซบุ๊ก เบอร์โทรศัพท์ก็อยู่หน้าจอของพี่น้องของคุณนั้นนะครับ มีสองเบอร์นะครับ เบอร์เฟซบุ๊กกับหมอลำสงัดงัวงามเป็นภาษาไทยเนาะ คุณนั้นเนาะ
ครับ
งัวทุกตัวต่อรองได้ครับ
ครับผม
ขอให้เบิ่งจน
เบิ่งจนจบคลิป
แม่นครับ
ก็สิพ้อของดีๆ งามเนาะ
แม่นครับ
ครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็อำลาพาจากกันไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม พ้อกันคลิปหน้าคลิปใหม่ครับ คลิปนี้ผมอนันต์ ออนทัวร์ หมอลำสงัด สวัสดีครับ
สวัสดีครับ